ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ FC ของกระผมทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับวันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์เจาะลึกความน่าจะเป็นของฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับในส่วนของนะครับสูตรการประกบชุด2ตัวบนตรงๆนะครับ คลิปที่แล้วเป็นการประกบชุด2ตัวล่างตรงๆงวดประจำวันที่17มกราคม2565เช่นกันครับคล้ายๆกันกับประกบชุด2ตัวล่างเหมือนกันแต่ตัวเลขอาจจะแตกต่างกัน นะครับ10บนคือ8 9 0 1 2 3หน่วยบนคือ6 7 8 9 0 1นะครับนำมาประกบชุดกัน นะครับได้ตัวเลขออกมาเรียบร้อยแล้ว นะครับในส่วนของ10บนประกบชุดกับหน่วยบน เช่นกันครับ ตัวแรก10บนนำมาประกบกับหน่วยบนคือ8 6 8 7 8 8 8 9 8 0 8 1เห็นไหมครับแถวแรก ต่อไปตัวที่2ครับคือ9 9 6 9 7 9 8 9 9 9 0 9 1ครับ ต่อไปตัวที่3 0 6 0 7 0 8 0 9 0 1นะครับต่อไปตัวที่4 1 6 1 7 1 8 1 9 1 0ครับ เห็นไหมครับ11ด้วยเห็นไหมครับ ต่อไป หลัก2ครับ2 6 2 7 2 8 2 9 2 0 2 1เห็นไหมครับต่อไป3ครับ3 6 3 7 3 8 3 9 3 0 3 1นะครับประกบชุดกันเรียบร้อย นะครับประกบชุดกันเรียบร้อยนี่คือแนวทาง ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นผมอาจารย์นันสูตรตัวเลขพารวยนะครับไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือสิ่งที่ผิดกฎหมาย นะครับนี่เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น นะครับประกบชุดกันออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะได้36ชุด นะครับการประกบชุด บนตรงๆเท่านั้น36ชุด การประกบชุดนะครับ2ตัวบนตรงๆ36ชุด นะครับทำยังไงที่จะตัดให้เหลือ21ชุด นะครับ เหมือนกันครับกับสูตรการประกบชุด2ตัวล่างตรงๆนะครับ6 7 8ลูด3ตัวบน นะครับก่อนหน้านั้นคลิปการวิเคราะห์เจาะลึกลูด3ตัวบน จะอยู่แค่หลักหน่วยหลักสิบเท่านั้น นะครับ ไปหลักร้อยบ้างแต่มันก็ยังมีตัวเลขที่ยังอยู่หลักหน่วยและหลักสิบ นะครับลูด3ตัวบนนี้แม่นยำอย่างมาก นะครับดังนั้นตัดตัวเลขให้แคบลงให้เหลือแค่21ชุด ท่านสามารถนำ6 7 8นะครับมาตัดออก นะครับตัวเลขที่ไม่เกี่ยวกับ6 7 8เราตัดออกทั้งหมด นะครับตัวเลขที่ไม่เกี่ยวกับ678นะครับตัดออกทั้งหมด นะครับก็จะเหลือตัวเลขแค่21ชุด นะครับตามนี้ นะครับขีดแล้วนะครับเห็นไหมครับอ้อมมาเลย นะครับเหลือตัวเลขแค่21ชุด ตามนี้เลย เห็นไหมครับ21ชุด การประกบชุด2ตัวบนตรงๆฝากไว้พิจารณานะครับมันเป็นสูตรที่แม่นนะครับงวดที่แล้ว2ตัวบนตรงๆเข้า นะครับ83นะครับ ย้อนกลับไป3งวดนอกนั้นก็ประกบชุดล่างเข้าตรงๆมาโดยตลอดนะครับใครที่ชมผมไลฟ์สดทาง นะครับเพจนักแสวงโชคคนละฝันจะรู้ดีนะครับเข้าติดต่อกันนะครับมันเป็นสูตรที่หวังผลได้นะครับฝากไว้พิจารณาสำหรับใครที่อยู่ทางห้อง VIP นะครับตัวเลขฟันเนี่ย ที่ผมฟันลงไปท่านสามารถนำมาตัดออกได้ นะครับตัวเลขฟันท่านจะรู้แล้วใครที่อยู่ทางห้อง VIP นะครับก็สามารถ นำตัวเลขฟันมาตัดออกให้มันแคบลงอีกก็ได้ นะครับนี่เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับจาก36ชุดเหลือ21ชุด2ตัวบนตรงๆ นะครับฝากไว้พิจารณาครับใครที่ชมคลิปนี้ใครที่ชมการวิเคราะห์เจาะลึกนะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลในส่วนของสูตรประกบชุด2ตัวบนตรงๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเวลาที่ผมโพสต์คลิปใดๆ ท่านจะได้รับรู้ก่อนใครครับ แสดงความคิดเห็นเพื่อให้กำลังใจอาจารย์นันสูตรตัวเลขพารวยด้วยนะครับวันที่17มกราคม2565ขอให้ FC ของกับผมทุกท่าน โชคดีครับครับขอฝากช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคม ฝากกดติดตาม กดไลค์แล้วก็กดแชร์ช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ